ร้านเปิดอะไรร้านชื่อ แต่ มีใครสนใจซื้ออะไรไหม แต่ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ขายอะไร แต่ก็ขายเถอะไอ้เวร ไม่มีเงินแดกคุณลูกค้าอยากได้อะไรเหรอครับ คือว่าผมอะปล่อยลำแสงกับเขาไม่ได้ต้องรอร่างสูงสุดก่อนแต่ผมขี้เกียจรออะ คุณมีลำแสงแบบ เท่ๆให้ผม ได้ไหมครับ โอ้มี มาดูได้ มีหลายลำแสงให้เลือกเลยเลือกไหนก็ได้ เดี๋ยวลองใช้ลำแสงเดี๋ยวลำแสงให้ดูเห็นนะ ลำแสงสีม่วง มีอานุภาพแรงสูง สูง สูงมากสูงสุดๆไปเลย เลยล่ะลองใช้กับเต่ายักษ์ทองก็จะประมาณนี้ สามารถทะลุไปได้ สุดยอดสีเขียว มีบรรจุแค่นี้ แต่จะปล่อยมาเป็นสามเส้นทีเดียวเดียวกัน สามารถมีคุณภาพเท่ากับอันสีม่วง10 อัน เลยละได้ลำแสงสีฟ้า มันแข็งแกร่งมาก แต่ว่าจะมีเส้นที่เล็กกว่าเพื่อนนิดหน่อย มันแข็งแรงเหมือน อันสีม่วง500 อันรวมกัน สามารถ เจาะผิวหนัง ของคิกิโดด้าได้ และสิ่งที่มันเจาะไม่ได้ก็มีแค่ ก็อดซิลล่า แล้วกูเยี่ยทำไมวะช่างมันเถอะ ลูกค้าสนใจแบบไหนครับ อันสีฟ้าก็ดีนะแต่มันดีเกินไป ขออันสีเขียวแล้วกันครับ โอเค เหี้ย เหี้ยมึงรู้ว่าชิบหายแล้ว ทำไมก็อดซิลล่าตัวนั้นมาบอกลำแสงได้สามอันเลยวะ